พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กินส้ม
แอปเปิ้ล
แอปเปิลบุฟเฟ่แบบของหวานๆมื้อนี้ของเปรี้ยวๆเอาไว้กินมื้ออื่นมื้อนี้อากาศเย็นก็กินแบบเย็นๆเนาะ ถ้ามื้อนี้อากาศร้อนก็กินแบบร้อนๆส้มตำบ่มะม่วงบ่
อืมแอปเปิ้ลจำแจวครับเนอะ มันชื่นชม
ฮะ
ทายคนนี้นะกินเก่งไรขี้แตก
เออ โย้ย เอาในนั้น มาแม่เจ้าเจ้าภาพ หืม
อ้ายนายจะผ่า
อืม
เออมา
ฮะ
ตัวนี้อันแซ่บตัวนี้เจ้าลองกินไหม
มา
หิวอ่ะหัว
บ่
มะกอกเทศ
มากอกน้ำ
เจ้าห้ามนะ
กอกเทศ
กอกน้ำอืมมาอืม
อืม
อันเนี้ย
หลังทำงานเสร็จก็พากัน
อะไรเนี่ย
พักผ่อนกินส้ม
อืม
วันนี้กินแบบของหวานๆอืม
อืม
ยอกันอีกเลยนะคุณ
ไม่เปล่า
อืม
ฮะ
คุณผู้ชม มาให้ง่วงนอน
อืม
เวลานั่งจะไม่หลับเหมือนคนนั่นนะ คนนั้นเริ่มจะหลับแล้วนะ
เอารถไปปีนเลยมึงยา
คนดังเนี่ย
เห็นว่าปั้นร้อนไปแล้ว
ไปใช้
อืม
โอ้ยไปสองมือ
อืม
ไปใช้โอ้เห็นขี้ยุ่นบ่จาก
อืม
ก็เลยออกแล้ว
เขาไล่ออกแค่วองฮะ
เออแล้วว่าเห็นขี้ยุ่นไปทางประเทศเลยบ่จาก
ไม่ใช่เรา
อืม ยอกันครับ
เขาน่าจะไปมาเลมั้ง
นี่สิไปกันนี่ก็ได้
มึงบรับมึงบรับเลยมาเลย
ไป
ไปกันนี่
ไปจะมาอะไรอีกแหละ
อะไร
บ่เชื่อนะ
มือเลยล่ะ
มีแต่เมียเจ้าเลยสิไล่เจ้า
หัวไปไล่งูและไล่กลัว รุ่นนี้ฮะ
อืม เอ๊ะห่านผ่าบ่ลูก
กินหลายเด้อห้องน้ำยังมีห้องเดียว
นั่นเด้
แอปเปิ้ล
บ่มีคนกาบ่มีคนกากินได้เด้อจะเบิ่งเด้อมีอยู่ว่าคนกากินเอาเบิ่ง
มันไม่เปรี้ยว
อย่าง
เอาเด้อเด้อลูกน้องกะกับหัวหน้ามันต่างกันเด้อ
อืม
อืม อ่า อืม อืม
อืม
อืม อ่าไปเลย
อืม
ลูกน้องกับลูกน้องลูกหัวหน้ากับหัวหน้าเด้อเด้อ
เอา เอา บ่กินดี
มันคนละแนวเด้อเด้อ
เร็วเร็วนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ฟังอ่ะ
อืม
ถือใจหรือจะพ่นจนสมัครเลยเนาะ
อืม
อันเช่นบ่ใหญ่คือจะพ่นยาเด้
อืมอืม
อืม
อืม
มื้อนี้ฝนตกอีกไหม
อืม
ฮะ อืม
ฝนตกเลยแล้ว
อืม
อืม
อืมง่า
อืม
เคลื่อนไปแล้วเนี่ย
ฝนตกเลยแล้ว
อืม
เขาบอกให้แป้งงูออกดีได้
อยู่ใช้
เนี่ยนี่ ขอเห็นกับตาเบิ่งขอส่งเจ้าเจ้าคือบ่เบิ่ง
ใช้มีแต่ทาง
ไปลงโลกกลุ่ม
อืม
บ่
อืม
พอดอกหาบ่จัก
อยากให้แม่เฒ่าหูว่าเฮ็ดงาน
บ่เจ้าบ่เห็นเบอร์เจ้าเองเห็นเบอร์อืม
ใช่
ก็อยากเบิ่งคือกันในหม่องใดวะ
อืม
เบิ่งไปนี่เด้พืชนี่แห่งลาย เนาะเข้าไปเลยแล้ว
ตัวเงินตัวทองนี่อยู่ในหมองนี่นี่ข้างเสาไฟฟ้ายำใหญ่มันออกมา
ห้องอยากเบิ่งงูค่ะใหญ่ส่ำใด
อืม อ
ก็อยากอะไรอยากมึงเห็นหนัง
ืม งูจงอางงูวัน
นี่นะคันจากเบิ่งนี่นะนี่กล้องนี่ไปท่องไหม
เขาไปโลด
คืดหยัง
เขาเออ
บอลสะไหวนะอยู่
งูอางลูกงู งูเหลือม
งูจงโอง
อืม
เหลืองก็มี
ฮะ
เหลือมก็มีระวังงูเหลือม
อืม กินแล้วก็เรียกพากันลุยงานต่อได้นี่นะยาย
นี่ไหน
อ้าว ก็กวาดใบไม้ต่ออีกไม่ใช่เหรอ
เออ
บ่ายโมง
ว้า
อืม
ว้าวไปไป
มันไม่ได้ลนเด้อ
บ่ายโมงถ้ามีลมมาเพียบ
บอกแล้วเส้นไม่ตึงอย่าเล่นกับยายพร
อืม
ยายพรบอกบ่ายโมงค่อยออกกวาด
มันจะไปกวาดตอนไหนวะ
ห้า
ไปส่งจะจะ
พักผ่อนสิบนาทีก็ออกเลย
ส่งจะจะบ่ฮับคอยค่ะ
อืม
ไปเบิ่งเบิ่ง
อืม
แม่นแหละจะบ่เบิ่งไปส่งหา
เห็นแต่ทาง
หืม เอาไงเออ
นี่ มันนี่กินความหวาน
นี่เด้ก็ส่งให้เจ้านี่นี่งูนี่
อืม
คือตัวหยัง
อืม
คอยจนเข้าไปไกลๆ
เอ้า
กันยา
ช่วงนี้งูเยอะนะ
อืม
ใช่
มืออะมือ
นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นงูเขียวไม่มีพิษหรอกเอาไป อันไหนที่ไม่มีพิษเอาไปเลย
มันสิสวบมือข่อย
อันไหนมีพิษค่อยเอามาให้ดู
มันสวบมือข่อย
เจ้าขึ้นไปไหนบ้าน
ฮะ
ขึ้นไปไหน
เห็นมันนั่นแหละก็แล่นน้ำกรดมัน
โอ้ความคิดนะ
อยากเก็บเพิ่นนี้เลยสิเอามาโซ่เจ้า
โอ้ว่าจะจับแล้วมาโซ่คอย
เออ
อยู่ใจอยู่กำแพงพุ่น
อืม
เออมันสวบใส่มือโดดมันโอ้ตั้งท่าบ่ได้ที่
อืม
ห้อยกำแพงจักสิสู้กับมันจังได
ฮะ
มันลงซักว่ะเอาเอาแต่
คันบอกเก่งคือบังยาเขาบอก
มันเลยดืดๆๆย่อใส่นี่
อืม อืม
ถ่ายเมื่อกี้เลย
งูอะไรงูเขียว
เออ
งูเขียว เขียวจะมาเหมือนปะ
มีพิษคือกันนะบอกว่าแปะตัวนี้
เออ
บ่แม่นหางแหมเนาะ
แซ่บปะ
แซ่บ
อืม
แซ่บอยู่
อืมเสียบอยู่
เหมือน
แซ่บอยู่บ่ได้เสียบไปเลย
คือคือกัน
ของบังได้ซื้อมาให้นี่
คือกันกับบัง คือกันกับบังบ่
โอ้ถ้าของบังแง่นเลยเนาะคือจะแขนเนาะ แขนไปตะขาคือแขนไปตะขาเอาคอนทุบเอาละแม่ ให้มันกลับมาคืนฮะ โอ้ของบังนี่มันแขนไปตะขางเลยเด้อ บังปล่อยเงินกูแต่ผู้ชายมาทำงานป้าขักเลย อืม ของยาย ยายกินจนตาสวด <laughs> ค่อยๆกินก็ได้ยาย
บ้านหลังนั้น
ไม่รีบไม่รีบ
บ้านหลังนั้นบ่
ไปเรื่อยๆหืม
เขามาอยู่หรือบ่เคยเห็นเขาเข้ามาตอนเฮาตอนหน้าวัน
บ้านตั้งไหน
โตผู้ชายต่อผู้ชายผัวเมียกันนะมีลูกเฉย
เออ เออเออ เจ้าหายหรือบ่ทาง
ก็ให้
เออเออ
ผู้ชายเอากันก็ได้บ่ยาก
อืม อืม
ย่างกินหน้าไป
เอาแต่สิเว้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้พ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
แม่งยังอันนี้คนละว่ามา